เกิมขอร้องอ่ะจะนั่ง เจ้าคลิปกูไปทำไม หมดการยูทูบเบอร์ของผมผมไม่มีคลิปจะลงแล้ว เรื่องเกิดแล้วขอร้อง ทำไม ไอ้เกิมขอร้อง ขอร้องมีเพื่อนนะเพื่อนเขากดไลค์ผมอะ แล้วมันก็ โอ้ยเอ้ยหมดกันยูทูบเบอร์กู แล้วขวัญของน้องดีเป็น เฮ้ยเกยหมดกัน ไม่รู้จะทำไงแล้ว กูจะไปดูวิธีของพี่เดฟกาไอ้สัตว์ กูเหี้ยเด็กเด็กเหี้ย ไอ้แฮกเกอร์หัวควย เหี้ยไอ้หน้าหีเหี้ยไอ้เกอร์เวน ทำไมทำไมโทรศัพท์มันต้องตั้งแอปแฮกเกอร์ขึ้นมาด้วยวะ ถามจริงโอ้ยเกยมึงอย่าได้ไหมขอร้อง